โอเคครับพี่น้องกันตอนนี้ อยู่ที่ ปากช่อง นะครับตอนนี้พญาเย็นปากช่องที่โรงงาน สมุนไพร ของบริษัทเรานะครับวันนี้ก็เป็นช่วงที่มีหมายสำคัญบนฟ้าสวรรค์ เรื่องว่า ยานอวกาศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้กลับสู่นะครับ ดวงจันทร์ นะครับเป็นครั้งแรกในรอบ50 ปีนะครับ ชื่อยานอวกาศก็ชื่อ Odysseus นะครับแล้วก็ได้ประสบนะครับความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ตรงกับวันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ผมได้ ถือศีลอดนะครับมาเป็นเวลา2 วัน กว่านะครับวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดนะครับช่วงเวลา 16:50 น.นะครับจึงก่อนที่จะออกการถือศีลอดเนี่ยก็มีนะครับก็ได้เดินทางมาถึง ปากช่องโรงงานของเราโรงงานของเราเนี่ยก็ เปรียบเสมือนนะครับ สมุนไพรนะครับเรื่อง ของอังกูลของพระเจ้านะครับพระเจ้าให้ผมนิมิตหมาย เมื่อ 30 ปีก่อนแล้วนะครับเกือบ30 ปีก่อนแล้วก็เรื่องการที่ว่าจะมีการเหมือนกับกระจก โรงงานกระจกนะครับ greenhouse นะครับที่พระเจ้าให้หยอดสมุนไพรนะครับระบบอิสราเอลตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ถึงทุกวันนี้นะครับก็กำลัง ยังเป็นอยู่ในช่วงตอนที่การสำเร็จอยู่ของ คำมั่นสัญญานิมิตที่พระเจ้าให้นะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ถึงจุดที่มีคนที่จำนวนมากนะครับที่พระเจ้าทรงเจิมที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยความบริสุทธิ์เนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกมาทำแผนการของพระเจ้าครั้งนี้นะครับเราเรื่องราวสมุนไพรของผมนี่ที่พระเจ้าทรงนำนะครับว่าเป็นยาเนี่ยแก้เขาเรียกว่าน้ำเหลืองเสียหรือก้ามีฤทธิ์ต้านกลายพันธุ์เชื่อว่าในอนาคตนะครับมีตรา666เนี่ยทำให้อยู่ในขันที่หนึ่งเนี่ยมนุษย์เน่านะครับมนุษย์เนื้อหนังเน่าเนี่ยตัวยาตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยบรรเทา ผู้ป่วยได้นะครับถึงแม้ไม่ได้ 100% นะครับแต่ก็ได้บรรเทา ในระดับหนึ่งซึ่งเป็นโอกาสที่พระเจ้าจะผลาญทรัพย์นะครับเหมือนกับผลาญทรัพย์ชาวอียิปต์สมัยโบราณนะครับในช่วงอพยพเพื่อที่จะให้ชาวอิสราเอลนะครับได้มีเขาเรียกว่าทรัพยากรนะครับในการสร้างอาณาจักรของพระเจ้าก็เช่นกันนะครับพระเจ้าจะผลาญทรัพย์นะครับชาวโลกที่ไม่ดีนะครับเพื่อที่พระเจ้าจะสร้างอาณาจักรใหม่ของพระองค์นั่นก็คือสิ่งที่ผมได้ดำเนินการเรื่อง สมุนไพรนะครับเรื่องยาสมุนไพรก็เพราะว่าได้การทรงนำจากพระเจ้าในแง่นี้ทีนี้เนี่ยเมื่อเราตั้ง โรงงานอยู่จุดนี้ทำไมต้องตั้งอยู่ที่พญาเย็นนะครับก็คือเหมือนกับที่ในวิวรณ์ที่12นะครับในถิ่นทุรกันดารเนี่ยก็น้ำจะมาไม่ถึงนะครับแล้วก็เป็นจุดที่พระเจ้าบอกว่าจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราสามารถหลบหนีได้นะครับจากน้ำภัยพิบัติในวิวรณ์ที่12ตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าน้ำจะมีการท่วม ประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเราโรงงานถึงได้มาจุดนี้นะครับนั่นก็เป็นนิมิตหมายอันหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า โรงงานเราเนี่ยตั้งในจุดที่รถไฟเร็วสูงนะครับ ที่มาจากประเทศจีนถ้าพี่น้องได้ติดตามนะครับรถไฟเร็วสูงเนี่ย เส้นทางสายไหมใหม่หรือว่า One Belt One Road นะครับของนโยบายจีนที่เหมือนกับอนาคอนดานะครับรัดเหมือนกับมังกรงูนะครับที่รัด เศรษฐกิจของทั่วภูมิภาคนี้นะครับไปสู่ตะวันออกกลางเนี่ยจะสังเกตได้ว่านี่แหละก็คือเส้นของงูนะครับซึ่งมันจะตัดนะครับผ่านมันยังไม่ได้ตัดผ่านนะครับโรงงานแต่มันจะตัดผ่านนะครับแล้วทำให้ซีกหนึ่งด้านหน้าของโรงงานที่เราอยู่เห็นอยู่นี่นะครับจะหายไปนะครับความรู้สึกผมก็คือว่างูตัวนี้เนี่ยครับก็จะฉกส้นเท้านะครับตามพันธสัญญาของพระเจ้าก็จะฉกส้นเท้านะครับของโรงงานบริษัทเรานะครับก็ของ องค์อังกูลนะครับเราที่นี่นะครับโดยเฉพาะที่นี่ดังนั้นเนี่ยก็จะ มีการนะครับมีการที่ทำให้บริษัทเนี่ยต้องรื้อโรงงานนะครับส่วนหนึ่งและรื้อโรงงานทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สร้างใหม่นะครับที่นี่ก็จะทำให้บริษัทเราสะดุดพอสมควรนะครับเพราะว่ารัฐบาลให้งบมาก็ไม่ได้ถึงจำนวนที่สร้างนะครับเราก็วันนี้นะครับมาอยู่จุดนี้เราอธิษฐานนะครับด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ในการที่พระเจ้าทรงปกป้องฝ่าเท้าเรานะครับไม่ให้ฟกช้ำนะครับก็คือโรงงานที่นี่ของเราเนี่ยเป็นฝ่าเท้าของเราไม่ให้ฟกช้ำโอ้เมื่อกี้นี้มีนิมิตจากพระเจ้านะครับมีนิมิตจากพระเจ้าเพราะว่าหญิงนะครับในวิวรณ์ที่12นะครับฝ่าเท้าเหยียบอยู่บนดวงจันทร์ซึ่งมันตรงกับวันนี้นะครับหญิงนะครับก็คือ ยานอวกาศออดิซีเนี่ยได้เหยียบอยู่บนดวงจันทร์วันนี้นะครับก็เหมือนกับผู้หญิงที่มีฝ่าเท้าเหยียบอยู่บนดวงจันทร์นะครับพระเจ้าก็จะให้ในจุดนี้นะครับในการที่เหยียบบนดวงจันทร์นะครับก็คือปกป้องฝ่าเท้าได้เหยียบนะครับฐานที่มั่นนะครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นที่พระเจ้าทรงให้เราเนี่ยฝ่าเท้าคุ้มครองฝ่าเท้าให้เราได้ชัยชนะเหยียบหัวมารซาตานณที่นี้นะครับก็เลยเรามาวันนี้นะครับตรงกับเวลานี้พอดีนะครับในการเหยียบก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ทราบนะครับจะมียานอวกาศไปเหยียบดวงจันทร์นะครับในวันนี้ดังนั้นเมื่อได้รับข่าวแล้วเรารู้แล้วว่าวันนี้พระเจ้ามาให้ผมทำกิจพยากรณ์ที่นี่ในการประกาศชัยชนะของพระองค์นะครับในการที่ว่า สวมนะครับปกป้องฝ่าเท้าของนะครับพงพันธุ์ของพระเจ้านะครับการทรงเจิมและการเหยียบหัวมารซาตานนะครับไม่ให้มันสามารถที่ว่ามาย่ำกรายนะครับมาย่ำนะครับในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าในที่นี้ณที่โรงงานแห่งนี้เราประกาศชัยชนะนะครับเราปฏิเสธนะครับขอปฏิเสธนะครับในการฉกด้วยงูแรงสูงนะครับให้มันออกพ้นจากเขตอาณาเขตของเราไปนะครับปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยของเรานะครับฮวงจุ้ยของเราที่พระเจ้าทรงเจิมนะครับให้ได้มีการฮวงจุ้ยที่สุดยอดนะครับเปรียบเสมือนพระวิหารของพระเจ้านะครับรถไฟผ่านนะครับเปลี่ยนเขาเรียกว่า เปลี่ยนเขาเรียกว่าไอ้ร้ายนะครับจากร้ายการปีดีตอนนี้มีรถไฟนะครับตัดผ่านข้างหน้านะครับพี่น้องจะเห็นนะครับมีรถไฟตัดผ่านข้างหน้า นะครับ พระเจ้าทรงเจิมนะครับเส้นทางสายรถไฟ นะครับที่จะผ่านตรงนี้เนี่ยให้สถานที่นี้จากร้ายนะครับกลายเป็นดีจากความอุปสรรคนะครับกลายเป็นสถานที่รุ่งเรืองสุดๆนะครับที่ส่งเสริมนะครับ มังกรมารซาตานก็กลับเป็นสราฟที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับเราประกาศชัยชนะของที่นี่นะครับในการทำกิจพยากรณ์ครั้งนี้ให้ได้พระองค์ทรงเจิมนะครับด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเจิมสถานที่ทั้งหมดนี้นะครับ ทรงเจิมอาณาเขตนี้นะครับ ฝ่าเท้านี้นะครับด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์การทรงเจิมสถานที่แห่งนี้นะครับให้ ยิ่งใหญ่ นะครับเจริญรุ่งเรืองเข้มแข็ง ปราศจากการรบกวนนะครับปราณฉก ส้นเท้าของฝ่ายมารทั้งสิ้นทั้งปวง นะครับไม่มี มารซาตานที่สามารถ นะครับ มา ฉกฝ่าเท้าให้บาดเจ็บฟกช้ำได้เราขอปฏิเสธนะครับฝ่ายมารอิทธิพลของฝ่ายมารมังกรงูจากประเทศจีนนะครับ ให้พระองค์ทรงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสณบัดนี้นะครับให้โรงงานเรานะครับได้รับผลประโยชน์นะครับจากการฉกนี้อย่างมหาศาลล้นเหลืออย่างทันตาเห็นที่พระองค์ทรงให้นิมิตนะครับที่พระองค์ทรงให้เปิดทางฝ่ายวิญญาณอย่างยิ่งใหญ่ของเราณที่จุดนี้อาเมนอาเลลูยาเราทรงเจิมสถานที่นี้ เราทรงเจิมสถานที่นี้ฮาลาปะชะฮัตรูฮูปะฮัชเลฮิรูฮูมหัตราชลาตราอปุชีรุกุปะฮัชลาตราฮิตุกุปุชลฮัตรากัตรชิดิฮิตรูฮูมหัตราฮัตราเชตเร อูปะฮัตราชันนะฮัตรากุโมเชอินินุนมัชนะนินมุมัชนะนานานิมุมัชนะ เราทรงเจิมฝ่าเท้าเหมือนที่เราได้จะรับความสำเร็จนะครับดังพระเจ้าให้นิมิตหมายดวงจันทร์ นะครับเหยียบดวงจันทร์สำเร็จนะครับตามวิวรณ์ที่12ตามวิวรณ์ที่12ฝ่าเท้าของมนุษยชาติได้เหยียบบนดวงจันทร์นะครับพงพันธุ์ของพระเจ้าสูงสุด ได้เหยียบบนหัวมารซาตานที่จะประกาศชัยชนะนะครับมารจะมาฉกส้นเท้านะครับจะมาฉกนะครับยัง ไม่สำเร็จนะครับขอให้ ไม่สำเร็จขอให้การฉก พวกพ้องของมารซาตานงูมังกรจีนทุกอย่างที่เป็นฝ่ายมารอธรรมให้สับสนวุ่นวายพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับและหลงกลอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหน้าที่แห่งนี้ชลาปะคชลาประกาศทรงเจิมด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้านะครับและจะทรงประกาศความป้องกันอันยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์แทนพญานาคก็คือไฟของพระองค์นะครับเซราฟอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสูงสุดโอปะหัตระเชติกิฮูปุปะชลา เอตริชูฮูมหัตระชี โอ นะครับเราประกาศทรงเจิมณแห่งนี้ณที่แห่งนี้รอบอาณาจักรนะครับไม่ให้มารซาตาน มาฉก ได้แม้เพียงน้อยนิดชีนูหุปะหัสลตะ ฮีดูหุมหัสตเร เฮรุกุมหัสตระหัตเรชเฮดูหุมหัตระเชให้พระเจ้าทรงเจิม ให้ผู้นำของบริษัทนี้ ทรงเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงจวนด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระองค์ทรงให้พระองค์ทรงนำในทุกหนทุกแห่งและขับผีมารซาตานผีชั่วร้ายออกไปจากอาณาเขตนี้ไม่สามารถย่ำกรายได้และให้แสงสว่างของพระองค์กระจายไปสี่ทั่วมุมทั่วเขตทั่วเส้นทางไหลย้อนกลับจาก เส้นทางสายไหมไหลย้อนกลับ ไปสู่ ประเทศจีนไหลย้อนกลับไปสู่ภาคตะวันออกกลาง นะครับตามโครงการของพระเจ้า Back to Jerusalem นะครับประกาศให้คนของพระองค์ นะครับ Let my people go ให้มังกรนะครับมารซาตานปลดปล่อย ให้เอาคนของพระเจ้าออกไปบังคับให้คนของพระเจ้าออกมาจากทั่วทุกมุมโลกในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยโลหิตของพระองค์เราทรงเจิมณที่แห่งนี้จะเป็นที่ที่กระจายจะนำคนจากทั่วสารทิศนุ่งขาวห่มขาวคนของพระเจ้าบริสุทธิ์อันที่พระองค์ทรงเรียกมาสร้าง Greenhouse นี้นะครับสร้างโรงงานนี้ที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับสมุนไพรที่แก้น้ำเหลืองเสียแผลเน่าผุพอง นะครับแล้วก็ ฤทธิ์ต้านกายพันธุ์ในอนาคตของตรา666ที่เป็นขน มาจากตรา66ที่พระเจ้าทรงสาปแช่งให้เน่าเฟะนะครับก็ให้บริษัทนี้เป็น อุปกรณ์เป็นบริษัทของพระองค์ในการผลิต นะครับยาสมุนไพรแผนโบราณรักษาน้ำเหลืองเสียรักษามะเร็งนะครับรักษาแผลเน่าผุพองให้สำเร็จลุล่วง ให้สำเร็จลุล่วง นะครับโดยการทรงเจิมหน้าที่แห่งนี้ ให้เป็นอาณาจักรของพระเจ้าส่งแสงสว่างของพระองค์สืบไปเป็นนิจ อาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าในการที่ให้ผมมาทำกิจพยากรณ์ณที่แห่งนี้ชัยชนะเป็นของพระองค์จากเมื่อวานวันก่อนเราไปอุตรดิตถ์ในการทำกิจพยากรณ์ให้กับน้องโจนะครับและคุณแม่และครอบครัวของเขาบัดนี้พระองค์ก็ได้ส่งให้ผมมาถึงปากช่องนะครับในการทำปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดนะครับในการทรงเจิมหน้าที่แห่งนี้ทุกหนทุกแห่งและจะกระจายความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ไปสู่ทั่วทุกมุมโลก ฮาเลลูยา วันนี้เราก็ขอร้องเพลงอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้านะครับ ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยในสวรรค์เป็นไปอย่างไรให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าทั้งหลายในการวันนี้โปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนที่ข้าพระองค์ยกโทษให้แก่ผู้อื่น อย่าปล่อยให้ข้าต้องผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นภัย ด้วยว่าอำนาจฤทธิเดชเป็นของพระองค์สืบสืบ ไปเป็นนิจ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เยชูว ยอดเฮวาเฮ ทิทรากามาทอน เอลชาดายเอโลฮิม นิชิน พระเจ้ายิ่งใหญ่ อาเมนฮาเลลูยา พระเจ้าทรงเจิม ฮาลาบาชิเล จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลู ยา ฮาเล ลู ยา ฮาเลลู Hallelujah. By the power of His divine mercy of our Lord Jesus Christ, we consecrate this place, and that the blessing, Almighty God, Almighty Lord, fill this place with your blood and your Holy Spirit. And let it spread throughout all the earth and make it your kingdom. I declare in Jesus' name. Amen.